ค่ะ มาเด้อแม่น้องแอนนี่ค่ะ ห้องครัวนี้บ่เคยสะอาดนำเขาจักเทื่อดอก ล้างทุกมื้อเด้อเบิ่งจากคลิปก็ได้ค่ะ เออหนูมี Facebook นะคะ ชื่อว่าแม่น้องแอนนี่ค่ะ แต่ว่ายอดผู้ติดตามยังบ่เยอะหรอกค่ะบ่รู้ว่าสิหาเจอบ่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หนูกะเป็นแม่ลูกนึงค่ะ เช่าบ้านเก่าๆอยู่ เฮือนกะโปกินไปเครื่องหลังแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็พออยู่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 ไปนั่นล่ะ มีเงินมีหยังจังย้ายจังเลย เพราะว่าก็บ่อยากคิดหลาย คิดไปก็ปวดหัว ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่มาเม้นให้กำลังใจกันแล้วก็กดติดตามกัน ขอบคุณมากๆค่ะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันเด้อค่ะเด้อ อย่างน้อยๆเวลาเหงาๆก็เปิดเบิ่งหนูเด้อ เปิดเปิดเบิ่งหนูคุยให้ฟังนี่ล่ะ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร โอ้ ช้อนกะ จ้าจั่งใดเด้อ เบิดเฮือนเบิดซานฮอดสิบอันบ่บุนี่ ช้อนนี่ ล้างแล้วล้างอีก แต่ส้อมอะเต็มเลย มันหายอะ มันหายไปได้จั่งใด มันเคยเบิ่งอยู่เดะ เคยเบิ่งเอ่อคลิปที่คนว่า อ่า มีหยังมากินซ้อนบ่ <laughs> ซ้อนคือหาย แม่นอีหลี เมื่อก่อนก็คิดว่า เอ้ย อิหยังเธอทำคลิปหยัง แต่ว่า เอาไปเอามาเป็นอีหลี อยู่ดีๆมันก็หายอะ งงมาก เออหนูมีช่อง TikTok ด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูจะแชร์ลิงก์ช่อง TikTok ให้ ผู้ติดตามก็บ่เยอะหรอก แต่ว่าหนูลงแบบของใช้อะค่ะ มามา <laughs> เออนี่ ยาล้างจาน จิปาถะค่ะ เข้าไปกดสั่งซื้อสนับสนุนกันได้ค่ะ ของใช้ก็จะเป็นของใช้ในครัวเรือนที่เราจะต้องใช้อยู่แล้ว เครื่องสำอางกับมาสคาร่าแป้งอหย่างแบบนั้นนะคะ ที่ เอ่อราคาดีคัดแต่แบบ โปรโมชั่นมาให้เลยค่ะ แบบราคาดีโปรโมชั่นหนูคัดมาให้เบิดเลย เอ่อฝากเพื่อนๆพี่ๆเอ่อไปกดซื้อในเด้อค่ะ ถ้าต้องการเด้อบ่ได้บังคับเด้อแต่ว่าถ้าว่าเออมันเป็นของที่ใช้อยู่แล้วก็กดซื้อช่วยหน่อยเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานกะไปขายขนมปังเนาะเอาขนมปังออกไปขาย เขาสั่ง ได้เงินมาสองสองร้อยไปตลาดซื้อแกงซื้อหยังมากิน ซื้อของเข้าเฮือนเบิดก็ ชีวิตว่ามีเลยว่ามี น้อยมากที่จะได้เก็บได้หยังเพราะเราก็ รู้สึกว่าเออการเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือกันถึงแม้ว่า มันจะเป็นเงินที่เล็กน้อยมากอย่างน้อยๆเราก็ภูมิใจค่ะที่ได้หา บ่ต้องแบมือ ทุกอย่าง แต่เราก็ยินดีนะ ที่ว่าเออ คนที่เขามีแฟนเลี้ยงแฟนหยังเราก็ยินดีกับเขานะคะบ่แม่นว่าไปอิจฉาใส่ร้ายป้ายสีหยังเขาเด้อเราก็ยินดี แต่ในเมื่อว่าชีวิตเรามันบ่เป็นแบบนั้นเราก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ อันนี้ของซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้า เอ่อข้าวปุ้น เล็บมือนางตีนไก่ สิเอามาตำกินเด้อมื้อนี้ ตำเล็บมือนางสัวใส่ข้าวปุ้น กินแซ่บๆ เพิ่มพลัง พลังกายพลังใจ จะได้มีแรงสู้ต่อเนาะค่ะเนาะ ถ้าชื่นชอบหนู เอ่อ ถ้าชื่นชอบหนูแล้วก็ มักในสิ่งที่หนูเว้า กดติดตามไว้เลยค่ะ เหงาๆนะเปิดเข้ามาเบิ่งมาฟังหนูเว้าค่ะ เพื่อจะแบบมีกำลังใจฮึดสู้ว่าเออชีวิตเรามันบ่ได้ย่ำแย่ มันมีคนที่แย่กว่าเราอีกแม่นบ่คะก็คือหนู นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวหนูปิดไว้ก่อนเด้อเพราะว่าห้านาทีนี้มันสินานเกินไป มันสิโหลดบ่ได้ไปละค่ะ